เอาละครับปลานิลครับ พ่อเอกครับโอ้โห วันนี้พ่อเอกครับ โอ้ จมเบ็ดแบบพื้นบ้านนะครับ ใจ ไส้เดือนครับผม ใจขี้เดือนครับ ใจขี้เดือนครับโอ้ยยังใหญ่ ยังใหญ่ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
โอ
โอ้โห
้ได้ละ ได้ละ เออ
เออโชว์หน่อยโอ้โห สุดยอดครับ
สองโลไป
โอ้ อืม
เทพ
โอ้โห
ไข่แตกละ เห็นไข่แตกละกันนี่ ไข่แตกละกันนี่